I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับทีเด็ดบอล VIP นะครับบอลสกอร์สูง Half Time Full Time นะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ 25 เดือนพฤษภาคม 2564 นะครับ เวลา 18.59 นะครับผมสำหรับผลงานเมื่อคืนก็ ผู้ติดตาม FC ทุกท่านก็ บวกอีกแล้วครับผมบวกต่อเนื่องกันมาตลอดเลยนะครับ สำหรับเมื่อคืนก็กินเต็มกันไปนะครับในครึ่งแรกครับกดไป 2 เม็ดครับเต็มเวลาจบอยู่ที่ 4-0 นะครับ สำหรับคนที่ติดตามก็ดีใจด้วยนะครับ ก็ผมจะพยายามที่จะคัดบอลมาลงให้ทุกวันนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ผม รองานล็อตใหม่ขึ้นอยู่ครับ แต่ก็ถ้าช่วงงาน ขึ้นก็อาจจะไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่นะแต่ก็พยายามที่จะหาเวลาอัดคลิป ลงให้กับผู้ที่ติดตามได้ติดตามนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีคัดมาให้2คู่ครับที่มั่นใจที่สุดในวันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันคู่แรกครับผม คู่แรกครับเตะ เวลาตี 1นะครับลีกซาอุดิอาระเบียนะครับผม อันฟาสนะครับเจอกับอันกาดาซิยานะครับคู่นี้ครับ อันฟาสเจอกับอันกาดาซิยานะครับผม เรามาดูแฮนดิแคปครับที่เปิดมาครับราคาปอครับตอนนี้ก็ยังอยู่นิ่งๆอยู่ที่ปอนะครับผม แล้วทีนี้มีข้อที่เปลี่ยนแปลงก็คือ ราคาพูเสมอนะครับ 1x2 ครับราคาพูเสมอ ไหลจาก 3.25 ขยับมาเป็น 3.60 แล้วครับแล้วก็จ่ายให้ทีมเยือนชนะ 2.90 นะครับ แล้วปรับราคาให้เจ้าบ้านชนะปรับจาก 2.50 มาเป็น 2.10 นะครับ แล้วก็ จุดที่สังเกตก็คือมีสกอร์สูงเต็มเวลาเนี่ยไหลจาก 3 เม็ด 3 ลูกนะครับมาเป็น 3.25 เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ก็มั่นใจครับว่าคู่นี้มันไม่จบที่สกอร์ 0-0 อย่างแน่นอนครับผม นะครับจากที่เคยวิเคราะห์มานะครับ ก็มั่นใจครับคู่นี้นะรอ ให้บอลเตะไปสัก 5-10 นาที รอ ราคา 1 ลูกหรือ 0.75 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู สถิติที่เจอกันมานะครับผม สถิติที่เจอกันมาครับ ก็10 นัดล่าสุดนะครับผม10 นัดล่าสุดนี่มีสกอร์ อยู่ 9 นัดจาก 10 นัดครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 90% เลยนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจครับวันนี้คง ไม่จบที่ 0-0 อย่างแน่นอนจาก แฮนดิแคปจากราคาพูต่างๆนะครับประกอบกัน แล้วก็ราคาสกอร์สูงเต็มเวลาที่ไหลมาเป็น 3.25 แล้วตอนนี้ ก็น่าจะมีการยิงกัน ทั้งสองฝั่งนะครับ เรามาดูทีมเยือนนะครับผม ทีมเยือนนะครับผมจาก10ผมติ๊กเป็นที่10นัดแล้วกันจาก10นัดเนี่ย มีสกอร์ ทั้งเสียและได้อ่ะคือ10นัดนี่คือ เต็ม10นัดเลยครับเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 100% นะครับผม ก็ค่อนข้างที่มั่นใจครับว่า มันต้องมีสกอร์แน่นอนครับแต่ว่าทางอันฟาสเนี่ยเมื่ออยู่ในบ้านอ่ะ จาก9นัดเนี่ยครับผมมีสกอร์ทุกนัดครับผมนะครับทั้งได้และเสียนะครับ เลยมั่นใจว่าคู่นี้ยังไงก็ ไม่จบที่สกอร์0-0อย่างแน่นอนครับคู่นี้มั่นใจนะครับผม ก็ดูเฉลี่ยเวลาในการทำประตูก็จะอยู่ในช่วงครึ่งแรกก็มีนะครับผม นะครับส่วนมากก็ครึ่งแรกก็มีการทำประตูกันเกิดขึ้นนะครับ ทั้งทีมเยือนและเจ้าบ้านนะครับทีมเยือนก็มีการทำประตูกันในช่วง 45 นาทีแรกก็มีการทำประตูนะครับผม ก็ยิ่งทำให้มั่นใจว่าคู่นี้อย่างไรก็ไม่จบ ด้วยสกอร์0-0อย่างแน่นอนครับก็ รอราคานะครับผมบอลเตะมาประมาณสัก 5-10 นาทีอ่ะ ผมว่ามันราคามันจะไหลลงมา 0.75 ก็ รอกดได้เลยครับ 0.7 ไอราคา 0.75 นะครับผม นะครับ เรามาดูคู่ที่2นะครับผมที่ผมคัดให้เลยวันนี้นะ เพนาโปเลนเซ่นะครับเจอกับ เดปอร์ติโวนะครับผม ลีกบราซิลนะครับผม ผมไม่รู้นะว่าของเพื่อนๆจะเปิดไหมแต่ว่าเว็บที่ผมเล่นอ่ะคือเปิดนะครับผมทุกคู่ที่คัดมานี่คือเว็บ ของผมที่ผมเล่นอยู่นี่คือเปิดทุกคู่นะครับนะ เรามาดูราคาครับผม ดูนะครับ bet 365นะครับบอกว่าราคามาเปิดมาแฮนดิแคปนะครับ ต่อที่1ลูกนะครับผมนะครับ แล้วตอนนี้ไหลมาเป็น1ลูกเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ราคาพูเสมอ ยังเหมือนเดิมครับ 3.60 อยู่เหมือนเดิมครับแต่ปรับให้ทีมเยือนชนะ ไหลจาก 1.57 ปรับลงมาเป็น 1.50 เรียบร้อยนะครับแล้วก็จ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 5.00 ปรับมาเป็น 7.00 นะครับ จากที่ผมดูนะ ก็คือผมว่าทีมเจ้าบ้านน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะทางด้านทีมเยือนไปได้เลยครับ แต่มันมีจุดสังเกตอยู่หนึ่งข้อนะครับผม แล้วก็สูงเต็มเวลาน่ะปรับจุด2 2.5 ไหลลงมาเหลือ2แล้ว แต่ทำไมไม่ยอมปรับ ราคาปูเสมอปรับให้มันไหลลงมา ตามที่ ทางด้านสกอร์สูงเต็มเวลาไหลลงมา แล้วก็แฮนดิแคปก็ไม่ปรับลงมาเลยครับนะแต่ไปปรับให้เห็นเลยว่าคือราคาพูเสมอจ่ายให้เจ้าบ้าน จาก 1.57 มันปรับลงมาเป็น 1.50 แล้วแต่จ่ายให้ ทีมเจ้าบ้านชนะเนี่ย จาก 5.00 มันปรับมาเป็น 7.00 แล้ว นะครับผมก็เลยมั่นใจว่าคู่นี้ สกอร์น่าจะไหลหลอกครับผมนะครับยังไงผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีประตูอย่างแน่นอนนะครับผม คู่นี้นะครับพานาโปเลนเซ่นะครับเจอกับเดปอร์ติโวนะครับ ใส่สกอร์สูงครึ่งแรกที่ 0.75 ได้เลยครับนะครับในเว็บมีอยู่นะครับ 0.75 นะครับผมหรือรอบอลเตะแล้วก็ให้ราคาสวยๆนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม2คู่เนี้ย สมมติว่าคุณมีทุนนะสัก 2,000 นะครับผมหาร เล่นทีมละพันเนี่ย ผมว่ายังไงก็ ไม่ลบอะครับผมนะครับผมมั่นใจนะครับว่า ถ้าแบ่งทุนเป็นอะไรเป็นเนี่ย คือยังไงก็ไม่มีลบนะครับ สมมุติว่าอย่างวันหนึ่งอ่ะ มี5คู่ใช่ไหมผมคัดมา5คู่มีทุนอยู่ 5,000 หาร 5 ให้เล่นคู่ละ 1,000 บาทนะครับผม ครึ่งแรกอ่ะ ผมจะ ลงทุนไปแค่250 บาทนะครับถ้าครึ่งแรกไม่ยิงผมตบเลยครึ่งหลังที่750 บาทครับผม ถ้าหากมันไม่ยิงก็คือมันก็จะเสียคู่นั้นไปคู่นึงครับก็ยังเหลืออีก4คู่ให้ ได้ตบคืนนะครับผมไม่แนะนำแบบว่า เอาทุนมันทั้งหมดมาเทในคู่ใดคู่หนึ่งนะครับผมถ้าเกิดวันนั้นบอลมันไม่ยิงขึ้นมาเนี่ยคือจบ นะครับขอให้หารทุน เท่าๆกันนะครับผมก็ใช้วิธีนี้มาโดยตลอดนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผู้ที่ติดตามนะครับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคนที่กดเข้ามาเจอ นะ ก็รบกวนกดติดตามนะครับผมไม่พลาดแน่นอนครับ จะมี แนวทางดีๆมาให้คนที่ติดตาม นะครับ ขอไลค์ขอคอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแค่นั้นพอครับผมทำให้ฟรีๆ นะครับทำให้ด้วยใจนะครับไม่มีโฆษณาเว็บไม่มีอะไรนะครับก็ทำให้เฉยๆเนี่ย ยอดวิวก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับแต่ก็ยังทำให้นะครับ ก็ฝากให้เป็นกำลังใจแค่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.